ก็กราบสวัสดีท่ามผจุชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านาจุชมตําเมนูกันบ้างนะมารอบตีเล้วผมก็พาทตามผูุชมไปออกไม้ดำปลามายท้านผม้ชุมดูกันแล้วก็ได้ปลากรดมาอยู่ที่อุเจ็ดตัวเจ็ดตัวปลากรดอ่านี่ใส่ซวยเลยปลากรดตีได้มากแล้วก็ได้ปลาแยงมาหนึ่งตัวนะปลาแยงนี่หนึ่งตัวอ่าหนอกันก็คือปลากรดมดวันนี้ผมว่าจะมาตําเมนูแกงส้มแกงส้มวิธีคนตายบ้านเล่านะแบบบาน

làm cao rồi làm biết nhạc cuốn được. chọn từng mày ơi nè bụng lên và hít lên chọn lên ít lên chọn lên ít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  lên

กดเลยนะกาแฟเต็มวงแ้นะเนื่องมังเลยนี่เนื่งนอนนอนป่านเลยเดี๋จุบมึงควันตกตกโอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องก้อตัวล่าไปก่อนก้อยปอกกันดีพี่หน้าเราวันนี้ก็ต้องก้อตัวล่าไปก่อนสวัสดีครับ